เอาอยู่บ้าน
อุ้ยวันนี้แล้วทุกคนหนูให้ทายว่าใครมา หนูให้ทายอุอุบะมากเลยเก็บให้นะ
จะบ้า
หนูให้ทายว่าใครมาไหนลองพูดสิ
เราจะให้
แฟนมาค่ะ แฟนมาหา
คะ งง ใน
แต่มันลองกินไหม
กิน
เราทำให้ คือเขาให้น้อยมากเลยอะกู หิวข้าว <laughs> หิวข้าวมาก
เราไม่กินข้าว
เพราะมันไม่มันเลี่ยนให้เลยคำนี้อะ
เย่
เอ๋ชอบชอบป้อนแฟนด้วย ไม่ค่ะ ไม่มีแฟนค่ะ โสด ไม่มีคนเอาค่ะ
จบ
จบตรงนี้เลย
จบ
สมองไหลแล้ว เปิดตัวแล้วอะดีค่ะ คบกันค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วแต่ละพิษ
แล้วแต่จะคิดชีวิตคนละแบบ เมื่อกี้ชวนมาก็บอกว่าไม่มา
หนูว่าไป หนูว่าพักก่อน
อืมสั่งอะไรกิน
จะไปกินข้างนอกกับพี่จิง
ตอนนี้เหรอนะ
มั้ง
โหดไปปะ ไหวกันได้ไงวะ
ชิว
เฉลยยังใคร ก็ขวัญไง <laughs> เสียงขนาดนี้ น้องเพลินขอหัวใจได้ไหม ไม่ได้ค่ะ หัวใจอยู่ที่ขวัญ
เยี่ยว เรียนไหมพูดออกมา เยี่ยว
<laughs> ทุเรศมากอ่ะ น้องขวัญวันนั้นเพลินชมว่าสวย
ไปไหน
ชมเมื่อวานไลฟ์ ก็บอกว่าพี่แพรกับขวัญสวยมาก
ใครชม
ฉัน
อ๋อ
เฮ้ย แกล้งสาววายมาก ชอบชอบอืม ตลกดีเห็นทุกคนแบบ <laughs> ชอบ react
เป็นบ้า
เออ เห็นทุกคนเป็นว่าสนุกดีค่ะ ชอบอะไรแบบนี้พวกหนูชอบ ปั่นดี ดังแน่ดังแน่ อืม ดังเลย ชั่วข้ามคืนอะคือหลิงออมเลยล่ะ เพลินขวัญหลิงออม
อยู่อย่าง
แล้ววันนี้ไปช่องสามใช่ป่ะหนูจะเป็นบ้ามากอะคือ คือหนูขอเล่าไปได้ว่าคืออยากเจอคือหนูอยากเจอหลิงออมแบบพี่หลิงพี่ออมมาก แล้วหนูก็เลยแบบเสียใจไม่ได้เจอพี่เขาอะไรอย่างเงี้ยหนูถามแฟนคลับด้วยนะว่าเขามาหรือเปล่าตอนที่หนูแบบ พี อาร์ อยู่อะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่เขาไม่ได้เข้าอะไรอย่างงี้แต่หนูอยากเจอมาก
จริง
ใช่ไหมขวัญยังอยากเจอเลย
เราก็ดารา
แล้วหนูคือเราชอบเขามากใช่ไหมแล้วแบบ ก็ไปคือรู้ว่าจะได้มาช่องสามใช่ปะ ก่อนที่จะได้มาก็แบบ ไป search มาเลยนะว่าเขาไปไหนมาบ้างอะเหมือนเหมือนจะแซงปะขอโทษขออภัยแต่แบบอยากรู้ว่าเขาจะเข้าไหมอะ หน่อยอุ้ยมาแล้วการบ้านอะมันยากคิดถึงเพลินมากอะรู้ไหมโอ้ว้าว ก็คิดถึงทุกคนมากเหมือนกันนั่นแหละ อืม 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 อืมต้องเพลินปลายฟ้ามาไงวะ
อืม
หูยังไม่อนุญาตให้ปลายฟ้ามีคู่จิ้น ยังรับไม่ได้
จริง
ขอแซลมอนดองคำนึง ได้เลยเราทำให้กินเดี๋ยวป้อนทุกคนนะ น้องขวัญอยู่ขวาไหมครับ
อยู่
จะเป็นขวากันให้ได้ทั้งวง
ไม่เอาจะเป็นใคร
หนูเป็นผู้ชายให้เองค่ะ
จบ
รับจบทุกเรือ
นี่แหละ ถูก
เพลินนำหน้า กินไหม ฮ่ากินไม่ได้กระซี่ฮ่า
ไฟฟ้าบอกว่าไฟฟ้าเป็นเมะนะรู้ยัง
ฝืนกันจริงๆวงเนี้ย ฝืนอยู่อย่างนั้น อืม อืม เพลินไหมขวัญเคดิว โอเค
เย่
มีคนบอกว่า เพลินขวัญ Official สินะ ค่ะ
มันมีซีนทักกันใน เอ็ม วี นะแค่เห็นไม่ชัด
อ๋อ ตกใจนึกว่าอย่างอื่นสะดุ้งเลย
อะไร
ไม่มีอะไรครับ มันอร่อยนะพี่ว่า อืม หนูก็ว่างั้นแหละ อืม ข้าวจิ้น Official เราขวัญดูแมนนะ
ทำไมอ่ะ
เขาบอก
แกเราแค่เสียงเหมือนกระเทย ขนตามันจะถึงคิ้วแล้วอะ
ก็เป็น feel หลิงออมไงสวยหวานทั้งคู่จบ ไม่นะ แต่พี่หลิงก็อืม เข้าใจได้ก็ไม่นะ
ไม่นะ
คิดไปคิดมาก็ไม่นะ
ไม่นะ
ใครก็ได้สานฝันหนูที หนูอยากเจอหลิงออมมากอะ สานฝันหนูที ใช่ไหมขวัญ
ใช่
เราพูดได้ไหมเนี่ย พูดชื่อเขาเป็น step live เลย sorry
ไม่ได้ บอกว่าไม่ได้ พี่ตะวัน
ตะวันรักน้องไอร่า อะไรจะชาเพลินอยู่อย่างนั้นก็บอกว่าชาเพลินเป็นไปไม่ได้
มันก็ได้อยู่นะ
อืม เคมีอาจจะยัง
มันก็ได้อยู่นะแต่นิชามันจะเป็นขวาไง
อืม ทุกคนนิชาจิ้นกับใครในรุ่นสี่บ้างคะณตอนนี้ เอาหลิงแพรไปก่อนแล้วกัน เขาจิ้นกันเหรอสองคนนั้นอะ
มีด้วยเหรอ
จริงปะ
ไม่รู้ว่ะ
อู้แรงเลย
อุ้ยแต่มันแบบ เออเคยมีแบบแฟนคลับตัดคลิปหลิงแพรแพรหลิง
อืม อืม
แล้วพี่แพรฟินมากพี่แพรชอบมาก พี่แพรก็เลยไปแบบไปกอดพี่หลิงงง
อืมสองคนนี้อะนะ เออ
งง แรนดอมเกิน
หลิงแพร อืมอะไรใหม่ๆดีค่ะ ลองดูนะ ลองดู ทุกคนลองตัดดู อ๋อแพรหลิงไงไลฟ์นั้นน่ะที่เขาจะ
อืม
จะบ้า
อืม